เอาสบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะ สบายดีประสู่คนเด้อบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ สำหรับมื้อนี้มันทำมาเห็นหยังก็คือมาตักขี้งัวเนาะคือของเฮาเนี่ยขี้งัวสองสอบนี้ เอาไปใช้มะพร้าวเนาะ ซึ่งตอนนี้เฮาก็แม่นอยู่สวรรค์เนาะอยู่เฮือนของบ่าวแซมเนาะเรา เลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เฮือนลาวเนาะ เนาะเฮือนลาว เราก็จะมาเอาขี้งัวเนาะเฮือนลาวกับคอกงัวมัน ติดกันเลยเนาะเพราะว่า มันยังบ่ได้ย้ายเนาะ กับมันสะดวกแน่ถ้าว่างัวเป็นหยังเราก็สามารถฮู้ได้เนาะว่ามันฮ้องมัน เป็นหยังเนาะ แต่ก็บ่อยากถูกหลักสุขศึกษาอนามัยปานใดเนาะ เนาะไปไปหาบ่าวแซมกันเราไปขุด คุมมักสาลีเนาะ ซึ่งเฮานี่ได้เนี่ยก็แม่นอยู่สะหวันนะเขตเนาะอันอยู่ตัวเมืองสะหวันนี่แหละเมืองไกสอนนี่ ซึ่งเฮาก็มาบ้านเนาะเพราะว่า มีเวียกเนาะเฮาก็เลยต้องได้มา บ้านบ่าวแซมกับบ้านเฮาเนี่ยเดียวกันเนาะบ้านโพนทรายนี่ เมืองไกสอนเนาะ ส่วนทางด้านข้างนี่ก็หนองน้ำแล้วเนาะ นี่เรากำลังกักน้ำเนาะบ่ให้มันล้นหนีเนาะเพื่อไว้รดมักสาลีแล้วเนาะเราจะนำมาปลูกนี่ ตอนนี้เราก็เริ่มขุดคุ้มเนาะ น้องเรานี่กว้างเลยเนาะพี่น้องร้อยเมตรพุ่นนี่ ซึ่งตอนนี้ก็ห้าโมงสิบห้าโมงเช้าแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็เอางัวเข้าคอกแล้วเนาะ แชมป์ เนาะโอ้เราอยู่ผู้ เอิดเรากินนี่ เฮ็ดหยัง นี่ทางลงให้หน้าแล้วเนาะโอ้ <laughs> เนาะให้หน้าเราก็ประมาณนี้พี่น้อง คันไถนาทองคำเราเนาะคือเขาถ่ายบนตะกี้พุ่นเลยเนาะ นี่ก็ที่ต่างๆเนี่ยเนาะมันเริ่มใหญ่โตขึ้นเนาะ ส่วนก็กล้วยก็เริ่มน้อยลงน้อยลงแล้ว มันจะบ่แพ้แล้วเนาะพี่น้อง คงไม่แนวอื่นก็สัตว์ขึ้นแล้วเนาะ อ่าขอโทษเนาะพี่น้องมันถ่ายย้อนแสงก็เพราะว่าทางนั้นเป็นทิศตะวันตกเนาะ แต่ก็ว่าข้ามกันกับฝั่งไทยเป็นฝั่งของ พี่น้องมุกดาหารเฮาเนาะ เนาะเราเลี้ยงงัวจักงัวไผหรืองัวบ่แซมบ่หรือบ่ฮู้บ่แม่นเนาะเฮาก็บ่ฮู้ปานใด เราจะไปเบิ่งบ่แซมเนาะเรา ขวดคุมบักสาลี นี่ก็เป็นน้ำส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องที่ว่ามันอั่งจากข้าวเกี่ยวข้าวตะกี้เพิ่นเนาะ เราใช้น้ำบริเวณนี้แล้วก็ขุดๆแล้วก็เป็นคุ้มเลิกๆแล้วก็เอาไดมาจุ่มแล้วก็ ใส่หดเนาะ นี่ นี่แหละเนาะพี่น้องคุมสลีเรา ปีนี้เราบ่ได้ไถเนาะไถเป็นร่องเนาะถ้าว่าไถเป็นร่องเราก็จะปลูกในร่องแล้วก็รดน้ำใส่ร่องเลย นี่คุมเนาะแล้วก็ใส่ขี้งัวเนาะใส่ปุ๋ยคอกเนาะ ส่วนขี้งัวเราก็ไปเอาขี้เก็บมาใส่ คอกงัวเนาะเพื่อให้มัน เหยียบแล้วบ่ล้มแล้วก็เป็นปุ๋ยหมักไปนำกันเลยเนาะ นี่เอาแซมกับเอื่อยเรา แล้วก็ร้านน้อย คืออย่าไว้เถอะ ใช้งัวมึงดิสะ คือเท่านี้หนึ่ง
อ้ำเอามาลูกจกตัวนั้นฮะ เอาจกตัวนี้ไป
คือบ่ได้ไทยปีนี้เป็นหยังคือบ่ไทยเอา
อ้ายจะบ่อยู่
เออ
อ้ายจะไปนอนอยู่พุ่น
แซมมึงก็ไทยกว่า
ยังเปียกอยู่ดอก
อืมแซมมันบ่ไทย เออแล้วว่าอันผู้เคยไทยนะเป็นอ้ายของบ่แซมเนาะ แต่ เราบ่อยู่เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ โรงงานเนาะโรงงานยาสูบลาวจีนเนาะ ก็เลย ก็เลยบ่มีผู้ไทย <laughs> บ่แซมเราบ่ถนัดเนาะงานแบบนี้ นี่เรามาขุดอันนี้นะพี่น้อง ขุดคุมมักสลี ทั้งเห็ดเฟืองแล้วก็คุมมักสลีเนาะ แต่ว่าเราเฮ็ดไปเฮ็ดไปมันก็เสร็จงัวเหยียบแล้วก็ล้มเองเนาะ เฟืองนี่ก็ ส่วนนี้ก็หน้ากระเจ้าเนาะบ่แม่นหน้าบ่แซมดอกหน้า คนรู้จักก็ขอเฮ็ดนำกระเจ้าเนาะเพราะว่ากระเจ้าบ่ได้เฮ็ดนา
ห่างไปล่ะโอ้ยเป็นพุทธ
<laughs>
พุทธ ที่ห่างๆห่างๆที่ๆอยู่
คุบแล้วนะเวลามันบ่เห็นดอก เนาะพี่น้องขุดคุมมักสลี ก็บ่ง่ายเนาะเพื่อสิได้ เอาจกคุบแล้วแล้วก็เอาเสียมชานเอามาแปลง ให้มันมน คุบหนึ่งก็ประมาณ สามกว่าเส้นเนาะคืบหนึ่งคืบหนึ่งแบบนี้ จากนั้นเราก็หยอดในหมักสลีเนาะในข้าวโพดเนาะ หยอดแล้วแล้วก็ ป่งหัวน้ำหัวน้ำป่งออกมาแล้วก็ดึงออกกับมันมัน ก็เราจะหยอดหลายๆไว้ก่อนเนาะ ช่วงว่าโกอันคุ้มหนึ่งเขาสิเอาอยู่สามกอนี่ก็เจ้าก็ได้หยอดประมาณสี่ห้าเนาะ แล้วก็ถ้าว่า ตัวใดมันหอดหากอแล้วก็ลกออกนะมันเลยสาม โอ้ไรคือพวกอะไรไม่ใช่แซ่บงัวนี่ ใช้เด็กมึงได้สะ เอ้าอีหยังแซ่บอันนี้นะเขาคือตัน นี่ทางไป ทางไปอะไรนั่นทางไรสะ เอาอันเชี่ยวงวบขามันเบื้องพุ่นน่ะสิไปทางไหนบัดนี้ อันของไฟสะอันนั้นนะอันตัวมีเสือสีผ้าอยู่นะ เราเห็นยังไงนะ ไฟฉลายงัวนะ โอ้งัวมาแซ่บเขาหัก ไปไป เนาะงัวว่าแซ่บบักใหญ่เนี่ยบ่คืองัวเฮาเนาะแต่โอ้ย มี มีกี้ใช้สอยเล็กอีกเนาะงัวเรานี่ส่งเสียง ดังกระลงกระเลง อาจจะขึ้นเมื่อนะบัดนี้ ก็บอกมีเรา เดี๋ยวก็เป็นหมากแล้วนั่นใส่ปุ่นใส่ปุ้ยนี่ก็เป็นหมากแล้วแหละ อันนี้ก็ต้นดูเนาะ ไม้ประดู่ ต้นพร้าวเรา หักไม่เป็นนะมันบ่มีผุ่นเนาะพี่น้องมัน บ่บ่มีผุ่นมันหาแสงญาติกันเนาะพี่น้องพร้าวนี่นะต้นดูก็ใหญ่บังก็มันเฮ็ดให้ต้นพร้าวนี่ต้องหนี รอดเอาความตายเนาะ <laughs> ก็เลยต้องแม่นมีแต่ลำ ลำมันยาวอุดรูดแล้วก็น้อยๆเนาะ มะพร้าวนี่ก็มีมะพร้าวห้าวเนาะได้กินชวนหลาย มะพร้าวดิบนี่เผื่อบ่ได้กินเนาะมาจากสูงเลย แคมน้องเราก็ปลูกขี้เหล็กต้นดูมะขามเนาะใส่ บ่ได้เว้นแต่ละบ่อน พูนก็เป็นไม้เนาะไม้วิกเนาะไม้ยูคาเนาะฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น ก็ต้นพร้าว ก็ไม้ดูลายครับผม ส่วนน้องภาคขามกันนี่เนาะผู้ตัวภูมิชาลานั่นเนาะ แม่นบ่ได้ปลูกหยังทั้งนั้นเนาะ นี่อุโมงค์ต้นไม้เนาะพี่น้องยางได้ก็ ห่มเนาะบ่มีแดดนะนี่ อากาศดีเนาะพี่น้องอันนี้ ทางนี้ก็มีปลาเนาะ เอื้อยบ่แซมเนาะกำลังตึกเบ็ดนี่ ตึกในกระชังเนาะบ่ยากเนาะพี่น้อง โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็มาขออัปเดตเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปครั้งต่อไปของเฮาเนาะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเฮาเด้อ นั่นเลยเด้อเนาะเพราะว่า จากนั้นก็ได้เฮ็ดโคกหนองนาเนาะแล้วก็ ว่าสิเป็นอันใดเนาะเป็นเสียได้เทบ่เนาะแล้วก็ติดตามกันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะบาย